พูดถึงศิลปะนะคะเรานำเสนอมามีมากมายหลากหลายกันเลยทีเดียว แต่ว่าเด็กเล็กๆหลายคนบอกว่าแหมต้องการอะไรที่มันรุยๆมันๆสนุกๆวันนี้มีมาฝากกันอีกแล้วนะคะวันนี้แขกรับเชิญของเราค่ะคุณครูโรจน์นะคะคุณเกียรติศักดิ์จันทเสนค่ะครูสอนศิลปะประจำโรงเรียนสอนศิลปะคัลเลอร์มีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครูโรจน์คะเราจะคุยกันถึงเรื่องของอีกหนึ่งศิลปะ
ครับผม
แต่ว่าอันนี้รู้สึกว่าจะลุยกันนิดนึง
ครับ
ถูกไหม
ลุยมันๆเลยครับ
มันเลยใช่ไหมเด็กๆเล็กๆน่าจะชอบ
ครับผมอาจจะเลอะเทอะไปหน่อย ครับผมใช่
<laughs> ไม่นะ hand painting
ใช่ครับ
ไอ้ hand painting ที่ว่านี่มันคืออะไรฮะ ทำความเข้าใจนิดนึง
Hand painting เนี่ยถ้าเราเกิดอ่าแปลตามตัวมัน hand ก็คือมือใช่ไหมครับ hand คือมือ
อืม ค่ะ
มือน้อยๆของเด็กเนี่ยแล้วก็คำว่า painting คือการระบายสี ทีนี้คุณพ่อคุณแม่ก็คือผมจะได้แยกกลุ่มนี้นะครับ
อือหือ
คือศิลปะวาดรูประบายสี แล้วก็ศิลปะจากการปั้นไม่ว่าปั้นดินน้ำมันอะไรต่างๆ อันนี้ก็คือแยกเป็นสองกลุ่มให้ชัดเจน
ค่ะ
ก็คือ hand painting ก็อยู่ในกลุ่มของวาดรูประบายสีนั่นเอง
อันแรกคือวาดรูประบายสีอีกอันหนึ่งใช้การปั้นเอา
ใช่ครับนะโอเคชัดเจนแล้วนะครับ
อ่าค่ะ
แล้วทีนี้ก็คือ hand painting เนี่ยก็คือมันเป็นลักษณะเอามือมาแทนพู่กัน
อืม
นะครับ แทนพู่กันหรือว่าแทนในเรื่องของปากกาอะไรต่างๆ พวกนี้ที่ที่เราคุ้นเคยกันอยู่ดีนะครับก็คือใช่ครับใช้พู่กันใช่ไหมครับระบายสีอะไรต่างๆแต่อันนี้ก็คือใช้สิ่งที่อยู่ใกล้ตัวติดตัวเราที่สุดเนี่ยก็คือมือนั่นเอง
อ๋อใช่เพราะปกติจะ เออ คือคือง่ายมากคือไม่ต้องวิ่งไปที่ร้านขายเครื่องเขียน
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
เอามือปะกันเลยทีเดียว
ครับผมใช่ครับ
แล้วเด็กๆชอบเหรอคะอย่างนี้มันเขาจะเลอะเทอะอะไรไหม
ตรง ตรงในส่วนคำว่าเลอะนี่ก็คือมันเป็นส่วนที่เด็กๆเขาเขาก็คือมันคู่กันอยู่แล้ว
อืม
นะครับ เวลาเด็กๆระบายสีลงไปต่างๆพวกนี้มือก็จะเปื้อนอะไรต่างๆพวกนี้เขาอาจจะมีการเอามาจับที่ผลงานของเขาอะไรต่างๆทำให้มันเป็นร่องรอยหรือว่าสีสันขึ้นมาตรงนั้น
ค่ะ อืมอืม มันก็เป็นศิลปะอีกรูปแบบหนึ่ง
ถูกต้องครับใช่ครับเป็นเป็นเป็นในเรื่องของพัฒนาการในเรื่องกล้ามเนื้อมือด้วยนะครับผม
อือฮึ ค่ะ อ่า ค่ะ มันมันต่างกับการใช้พวกพู่กันหรืออุปกรณ์อะไรมากมายไหมคะในแง่ของพัฒนาการประโยชน์หรือความสนุกที่เด็กจะได้รับ
ในส่วนของพัฒนาการนอกเหนือจากใช้เรานอกจากเราใช้พู่กันนะครับในเรื่องของการระบายสีอะไรต่างๆพวกนี้ก็คือมือเนี่ยในกลุ่มของเด็กเล็กก็คือผมแนะนำอย่างนี้นะครับก่อนเริ่มต้น
อืม
การเรียนรู้ก็คือเราจะต้องถามลูกตัวเล็กก่อนว่ามือนิ้วโป้งของหนูอยู่ตรงไหนนิ้วนางไหนนิ้วตรงไหนที่เรียกว่านิ้วนาง
อื
ก็คือกลุ่มเล็กอายุสามขวบเนี่ยบางคนไม่รู้เรื่องเลย
ม ยังไม่เข้าใจว่านิ้วนิ้วโป้งชี้กลางนางก้อยนิ้วไหนกันแน่
ตรงนั้น ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับอันนี้ก็คือเป็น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 ประโยชน์ที่ได้รับ
อือฮึ อ๋อเออจริงเพราะว่าถ้าจับแต่มันก็ <laughs> อยู่รู้จักแต่พู่กัน
ก็ใช่ครับเป็นผลพลอยได้ ใช่ครับถูกต้องครับ
อันนี้รู้จักร่างกายตัวเองด้วย
ใช่ครับใช่ครับนิ้วทุกทุกนิ้วมีประโยชน์ยังไงอะไรต่างๆพวกนี้แล้วก็รู้จักในเรื่องของฝ่ามือ
อ่าฮะ อือฮึ ฝ่ามือ
ว่าตรงไหนเป็นหลังมือตรงไหนเป็นหน้ามือ
อืมให้เด็กได้รู้จัก
ตรงนี้ใช่ครับ ใช่ครับ
ร่างกายอวัยวะตัวเอง
ใช่ครับใช่ครับแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็อาจมีส่วนร่วมตรงที่ว่าโอเค ลูกลองอ่ากระดิกนิ้วที่ที่ที่คุณแม่บอกก็คือสมมติว่าอ่านิ้วกลางอยู่ไหนลูกก็ก็ให้ลูกกระดิกนิ้ว
อุ๊ยผู้ใหญ่กระดิกง่ายนะ
นิ้วนางอันนี้ใช่ครับ
อย่างอย่างเราบอกผู้ใหญ่กระดิกนิ้วโป้งโอเคดีอยู่ให้เด็กกระดิกนิ้วนางนี่เขาทำกันแบบ
นิ้วก้อยอะไรต่างๆพวกนี้ ใช่ครับ ตรงนี้นะครับเป็นจะเป็นพัฒนาการในเรื่องของเส้นประสาทแล้วก็กล้ามเนื้อมือง่ายๆ
อ๋อ เออจริง
เพราะฉะนั้นก็คือเราต้องเอาตัวนี้มาเป็นส่วนร่วมในการสร้าง
อือฮึ
งานศิลปะขึ้นมา
คือมันอาจจะเลอะหน่อยบ้างอะไรไม่เป็นไรแต่ประโยชน์ที่ได้ได้ลงมือทำเต็มลงมือทำจริงๆอะ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
<laughs> เป็นมือ
ศิลอ่าศิลปะกับศิลปะนี้มันเป็นมันมันก็คือเป็นของคู่กัน
อืมอ่ะทีนี้เราทำความรู้จักกันนิดนึงเรื่องของ
ใช่ครับ
hand painting ที่อ่าอาจารย์โรจน์บอกไปแล้วว่าเอามือลงทำเลยหลักๆคือจะใช้มือในการทำแต่ว่าอุปกรณ์อื่นๆก็ยังสามารถนำมาใช้เพิ่มได้
ครับ ครับ ใช่ครับ ก็ยังมีใช่ครับก็ก็ต้องมีเสริมได้บ้างพวกพู่กันอะไรต่างๆแต่ก็คือหลักๆก็คือเราใช้มือ
แต่ถ้าให้เรานึกภาพ เอ๊ะถ้าเราบอกเอา hand painting ในหัวเราก็จะเห็นแต่เป็นรูปมือนะ มันก็แปะแปะแปะมันก็จะมีอยู่แค่นี้
ใช่ครับ
มันจะไปเป็นศิลปะอื่นๆได้อีกเหรอคะ
อันนี้สามารถเอาไปต่อยอดได้เอาไปคลี่คลายได้สมมุติว่าโอเคเด็กๆเขาไปเที่ยวสวนสัตว์เห็นนกยูง
อืม
ลำแพนสวยเลยมีสีสันสวยงาม
ค่ะ
นะครับเราอาจจะโอเคให้เด็กๆเอาฝ่ามือเนี่ย เอากลางฝ่ามือแล้วก็สแตมป์ ลงไปให้มันเป็นร่องรอยเหมือนคล้ายๆนกยูงกำลังลังแพนกำลังแพนหางของมันอยู่แล้วเราก็ค่อยมาวาดตรงกลางให้มันเป็นตัวนกยูงขึ้นมาเป็น
อืม อ๋อ
body ตัวนกยูงขึ้นมา
อืม
นึกภาพออกนะครับอันนี้ก็คือเป็นเป็นเป็นการเอาไปคลี่คลายไปสร้างสรรค์ในงานศิลปะได้หลากหลาย
ทุได้ใช้จินตนาการเยอะด้วย เพราะว่าเหมือนกับเรามีอุปกรณ์ให้แค่เนี้ยมือ
ถูกต้องครับ ครับ
อาจจะมีอย่างอื่นเพิ่มได้นิดหน่อย
ใช่ครับใช่
ภาคบังคับคือมันเป็นการฝึกให้เด็กคิด
ครับ
จากภาคบังคับด้วยว่าคุณมีอุปกรณ์จากมือ คุณต้องตกแต่งให้มันเป็นปีกสัตว์
ใช่ครับ ใช่ครับ
เป็นตัวสัตว์ เป็นอะไรอื่นๆคุณจะทำยังไงจากช้อยโจทย์ที่เราให้แค่นี้
ถูกต้องครับถูกต้องครับตรงนั้น
เออเด็กก็ต้องฝึกคิดฝึกทำได้จินตนาการโอ้ยอุปกรณ์ง่ายเนอะ
ต้องต้องฝึกคิดใช่ครับทั้งนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเด็กที่จะคิดได้ก็ก็ก็คืออาจจะพาเขาไปเที่ยวสวนสัตว์หรือว่าไปดูนิทรรศการศิลปะหรือพาไปดูบูธที่เขาจัดศิลปะสำหรับเด็กอะไรต่างๆพวกนี้
<laughs> อือฮึ ค่ะที่
ก็สามารถที่จะเอาไปต่อยอดเป็นจินตนาการเขาได้
อืมก็คือเอาเอาเอาให้เขาได้มีประสบการณ์ก่อนได้ได้ประสบการณ์ได้เห็นนู่นเห็นนี่เห็นนั่นแล้วมาต่อยอดเป็นศิลปะที่เราจะเห็น
ถูกต้องครับ ครับครับ ใช่ใช่ครับ
ทีนี้น้องๆเนี่ยตั้งแต่วัยถึงสามอ่าสามถึงเก้าขวบการเรียนรู้อาจจะสอนไม่เหมือนกัน
ครับ
อาจจะต้องแบ่งนิดนึง
ครับผม
ในหมวดของเด็กเล็กกับเด็กที่อ่าเด็กเล็กอาจจะเป็นทักสามถึงหกขวบกับหกขวบขึ้นไป
ครับผม อันนี้ก็คือจะแบ่งเป็นสองกลุ่ม
จะสอนต่างกันไหมคะกับตัวนี้
สองกลุ่มนะครับก็คือเด็กอายุสามถึงหกอันนี้ผมพูดถึงในเรื่องของสามถึงหกก็คือ จะเป็นลักษณะของการประดิษฐ์ของเล่น
อือหือ
เพราะว่าเด็กเล็กเนี่ยคือเน้นของเล่นไว้เพื่อที่เขาจะได้สนุกกับงานที่เขาทำใช่ครับถูกต้องครับทีนี้กลุ่มของเด็กเจ็ดถึงเก้าเนี่ยเด็กที่โตขึ้นมาแล้วรู้เรื่องอะไรแล้วก็คือเราอาจจะเป็นลักษณะเป็นเน้นความคิดขึ้นมา
ค่ะ แต่เน้นให้ได้เล่นของเล่นเป็นชิ้นเป็นอันออกมา
นะครับยกตัวอย่างเช่นการปั๊มมือลงไปเพื่อที่ให้มันเกิดอ่าเป็นเป็นเรื่องสมาชิกในครอบครัวใช่ไหมครับมีห้านิ้วใช่ไหมครับมีห้านิ้วแล้วทีนี้เราอาจจะเป็นนิ้วกลางเป็นคุณพ่อนิ้วชี้เป็นคุณแม่อย่างเงี้ยแล้วก็ทีนี้ก็เป็นน้องสองคนแล้วก็เป็นตัวเราแล้วทีนี้ใช่ครับแล้วก็วาดอาพอปั๊มลงไปแห้งแล้วเราก็เราเราก็จะวาดเป็นหน้าตาในเรื่องของบุคลิกของแต่ละคนคุณพ่อจะมีหนวดผูกนิกไทอะไรต่างๆแล้วทุกคนก็จับมือกันแล้วก็ข้างล่างจะเป็นรูปบ้านเข้ามาก็คือเป็นในเรื่องของแนวคิดให้เด็กว่าทุกนิ้วมันมันมันก็คือต้องสามัคคีกันเหมือนกับสมาชิกในครอบครัวเราต้องสามัคคีกัน
ค่ะ ครอบครัวมีห้าคน ห้า ค่ะ อืม ถ้าหายไปนิ้วใดนิ้วหนึ่ง
เพราะว่าหายนิ้วนิ้วนึงก็คือจับได้ลำบากแล้วครับในเรื่องของการจับหยิบนู่นหยิบนี้เพราะฉะนั้นคือห้านิ้วต้องสัมพันธ์กันอันนี้ก็คือสอนในเรื่องของแนวคิดให้กับเด็กกลุ่มอายุเจ็ดถึงเก้า
อ๋อ เหมือนเป็น เหมือนสามารถแทรกปรัชญาให้เด็กได้มองอะไรที่ลึกซึ้งขึ้น
ที่ ถูกต้องครับถูกต้องครับ ถูกต้องครับเราไม่ใช่มองเฉพาะความสวยงามอย่างเดียว
อ่า
เราต้องดูในเรื่องของเอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน
เออจริงเนอะ
ได้ยิ่งได้ด้วยครับเป็นการ
แต่อันนี้ก็สอนเด็กรุ่นโตนิดนึง
ใช่ครับที่เขารู้เรื่องแล้วแต่ถ้าเด็กเล็กคือเน้นของเล่นเลยให้สนุกไว้ก่อนครับเอามันสนุกไว้ก่อน
อือฮึ <laughs> เออ แล้วเขาก็จะชอบศิลปะด้วยแต่ที่สำคัญศิลปะอย่างที่บอกกันเป็นประจำได้เรื่องของสมาธิ
ใช่ครับ ครับ
จินตนาการได้แน่นอน พอน้องกลุ่มที่โตจินตนาการก็ได้
ครับ
แต่ว่าคุณผู้ชมสามารถเสริมแนวคิดเรื่องของปรัชญาต่างๆ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างอาจจะดูยาก แต่สามารถสอดแทรกในกิจกรรมลงไปได้อย่างที่อาจารย์โรจน์บอก นิ้วห้านิ้วสมมติเราเป็นครอบครัวเดียวกัน ขาดไปสักนิ้วหนึ่ง
ครับ
มันก็ไม่ใช่เป็นมือละ มันก็อาจจะหยิบจับอะไรได้ลำบากนิดนึง มันก็ยังเป็นมือแต่อาจจะหยิบจับอะไรได้ลำบาก
ถูกต้อง
จะดีกว่าไหมถ้ามีทั้งห้ามือ ถ้าเราทั้งครอบครัวรักกันสามัคคีกัน มันเปรียบเทียบได้ทุกสิ่งทุกอย่างรอบๆตัว
ถูกต้องครับ
ลูกคุณผู้ชมก็จะเป็นเด็กที่มีอะไรคลิกมุมมองที่นุ่มลึกสุขุม แล้วก็มองอะไรอย่างละเอียดอ่อนด้วย
ครับผมใช่ครับ
นะคะ ซึ่งวันนี้มาทั้งทีเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลงมือเลอะกัน <laughs> นะแต่เดี๋ยวเราจะมาลงมือเขาเรียกอะไรทำศิลปะ
ได้ครับ
อะไรคนบอกเป็นศิลปะก็อาจจะใช่ แต่แน่นอนประโยชน์มันมี เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาติดตามกันต่อนะคะ สำหรับเรื่องราวของ Hand Painting ค่ะ มาลงมือกันเลยดีกว่านะคะ เราคุยกับคุณครูโรจน์ไปเบรกเมื่อกี้ว่า
ได้ครับ
Hand Painting สามารถเล่นได้ตั้งแต่เด็กๆนั่นแหละ
ครับ
สามจนถึงเก้าขวบ แต่ว่าชิ้นนี้น่าจะเหมาะสำหรับที่เรากำลังจะทำนี่จะเหมาะกับน้องวัยไหนคะ
อันนี้ก็คือชิ้นแรกนะครับก็จะเป็นของเด็กอายุสามถึงหกขวบ
สามถึงหกขวบ
นะครับใช่ครับเน้นของเล่น
แต่จริงๆแล้วโตกว่านั้นก็เล่นได้เหมือนกันเนาะ
เล่นได้เหมือนกันครับ
และงั้นแสดงว่าวิธีการทำก็ไม่ยุ่งยาก
ใช่ครับ
อ่ะ มีอุปกรณ์อะไรบ้าง
อุปกรณ์นะครับที่ผมจะแนะนำในเรื่องของ hand painting นะครับในเรื่องของสีนะครับสีนี้ควรที่จะเป็นในเรื่องของสีน้ำหรือสีโปสเตอร์นะครับสี
สีที่จะเอามือเราไปแปะเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับถูกต้องครับแต่ถ้าเป็นสีชอล์กหรือสีไม้อะไรต่างๆจะไม่ได้นะครับเพราะว่าตัวนี้มันต้องเอาไปใช้ในเรื่องของการพิมพ์ลายนิ้วมือ
อื
หรือฝ่ามือลงไปนะครับเพื่อให้เกิดเป็นร่องรอยแทนการใช้พู่กันเพ้นท์นั่นเอง
ม ดังนั้นสีต้องชัด สีอะไรบ้างนะคะ ที่จะใช้เราไปจิ้มกัน
สีที่จะใช้นี่ก็คือเป็นพวกสีโปสเตอร์สีน้ำนะครับ
สี สีโปสเตอร์ สีน้ำอืม
ใช่ครับสีน้ำสีผสมอาหารแต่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 ถ้ากลุ่มนี้ก็คือผมแนะนำให้ใช้สีผสมอาหารจะค่อนข้าง
สีผสมอาหารอ่า
work ที่สุด
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าเผื่อเราเผลออย่างเงี้ยแล้วก็ทีนี้น้องเขาอาจจะมือล้วงปากอะไรต่างๆพวกนี้ใช่ครับ
อ๋อ น้องเล็กๆใช่ไหมคะ
อันตรายครับใช่ครับน้องเล็กเราก็ไม่รู้อะครับ
บางทีแหมสีสวยเนอะ ลูกถึงลูกอมมัม
ถูกต้องครับนั่นแหละครับเพราะว่ามันจะเป็นการสะสม
<laughs> อือฮึ
ในร่างกายของน้องเพราะฉะนั้นเราต้องคำนึงในเรื่องของความปลอดภัย
ใช่ สีผสมอาหารและสีประเภทไหนที่ควรจะหลีกเลี่ยงมีไหมคะ
ถูกต้องครับ สีอ่า ที่จะหลีกเลี่ยงก็คือเป็นพวกสีน้ำมัน
สีน้ำมัน
นะครับเพราะว่ามันจะมีพวกสารเคมีในเรื่องของทินเนอร์หรือว่า
การปนเปื้อนอือ
อ่าน้ำมันสนน้ำมันลินสีดอะไรต่างๆเป็นส่วนผสมอยู่เพราะฉะนั้นก็คือผิวหนังของคนเราเนี่ยโดยเฉพาะเด็กๆกลุ่มนี้มันจะค่อนข้างที่จะเปราะบางนิดนึง
อือฮึผิวยังไม่แข็งแรงเท่าผู้ใหญ่เนาะ
นะครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับเพราะฉะนั้นจะอันตรายควรจะหลีกเลี่ยง
มันจะมีพวกเคมงเคมีอะไรเยอะหน่อยดังนั้น
ใช่ครับสีน้ำมันควรจะหลีกเลี่ยงเลยนะครับ
ค่ะน้ำมันหลีกเลี่ยงนะคะแต่ถ้าเป็นเด็กเล็กๆใช้สีผสมอาหาร
ครับ ใช่ครับ พูดง่ายก็คือว่าสีที่ใช้น้ำเปล่าผสมนั่นเองนะครับ
อือฮึ
จะดีที่สุดนะครับ
เพราะน้ำเปล่ามันก็ล้างออกได้ด้วย
ใช่ครับ
อ่านะคะพูดถึงเรื่องสีแล้วอุปกรณ์อื่นๆมือขาดไม่ได้นะ
ขาดไม่ได้เลยครับตรงนี้ครับมือ
<laughs> ต้องใช้ นะ อ่ะ
แล้วก็พู่กันนะครับเพราะว่าใช่ครับเพราะพู่กันเราต้องเอามาเอามาระบาย
ก็ยังใช้อยู่ อ๋อระบายที่มือ
เอามาใช่ครับเอามาเอามาระบายบนมือเราเพื่อที่ให้มันมีสีติดอยู่แต่ก็คือต้องรีบระบายนะครับถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่น้องเขาระบายช้าคุณแม่คุณพ่อคุณแม่อาจจะช่วยก็ได้นะครับช่วยในเรื่องการระบายเพื่อที่ให้เร็วขึ้นไม่ให้มันแห้งแล้วก็ปั๊มลงไปมันจะได้ติด
อ๋อใช่ อืมเพราะหลายคน
ที่แผ่นรองรับ
นึกภาพว่าเอาสีวางๆแล้วมือแปะไปที่สีแล้วค่อยมาแปะต่อแบบนี้มันต้องถังใหญ่นิดนึงบางคนซื้อสีมากระปุกแค่นี้ก็เอามาระบายที่มือง่ายกว่า
คือกระดาษ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับถูกต้องครับ
นะคะ อุปกรณ์อื่นๆมีอีกไหมเอ่ย
อันนี้เช่นในเรื่องของกรรไกร
เห็นครูโรจน์มีเตรียมมาด้วย
กรรไกรนี้ก็คือพอเรา
อือฮึ
พอเราปั๊มลงไปแห้งเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับเราก็ต้องใช้กรรไกร
ค่ะ ตัด
ใช่ครับใช้กรรไกรตัดตามรูปมือร่องรอยร่องรอยของรูปมือ
อือฮึ
ที่น้องเขาปั๊มลงไปนะครับเพื่อเพื่อให้เป็นชิ้นออกมา
ค่ะ อ๋อ อันนี้เดี๋ยวเราจะทำเป็นอะไรคะเป็นของเล่น
ขั้น ได้ครับ อันนี้เราจะทำเป็นของเล่นคือมังกรเอาไว้เชิดนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตยกตัวอย่าง
นี่มาแล้วให้ดูให้เห็นภาพก่อนละกันจะได้มีน้ำย่อย
นะครับ อันนี้เป็นมังกรนะครับ
เห็นมังกรแล้วนึกถึงอะไรไหมคะ
อันนี้อันนี้ผมตั้งชื่อว่ามังกรลายฝ่ามือน้องหนูนะครับ
ลายฝ่ามือน้องหนู
อันนี้ ใช่ครับ
ขอเสียงหน่อย ขอเพลงหน่อยได้ไหมคะ
ตัวเล็ก